พ่อค้าแม่ค้าจะขายดีมากๆ จึงทำหลายๆแผ่นครับ เสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้สีขาว อันนี้สีสองสีครับ มีบริการสั่งซื้อผ่านฟู้ดแพนด้า
น้องรักน้องรักว่าทำไมเขาจึงเรียกข้าวเหนียวสองดังครับ
สองแรกแล้วมันกรอบทั้งแล้วก็มันมันเคี้ยวแล้วมันดังทั้งสอง เขาเลยเรียกว่าสองดัง
สวัสดีครับวันนี้พบกับพี่ต้นกล้านะครับในช่อง Family Time by สามต้น วันนี้เนี่ยพี่ก็จะไปซื้อข้าวเหนียวสองดังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้าวเหนียวสองดังเนี่ยมีสีอะไรบ้าง หน้าตาน่ากินไหมเดี๋ยวเราไปซื้อกันครับ ถึงแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านแล้วครับ
มาถึงแล้วครับ ร้านข้าวเหนียวสองดัง มีผู้คนมาซื้อไม่ขาดสายเลยครับ พ่อค้าแม่ค้าก็จะทำสดๆใหม่ๆตลอดเลย ทำเสร็จแล้วก็หน้าตาจะน่ากินกรอบนอกนุ่มใน น่ากินมากเลยครับ วิธีการทำเริ่มจากข้าวเหนียวเขี้ยวงู นำไปผัดผสมกับน้ำกะทิ และส่วนผสมอื่นๆที่เป็นสูตรลับเฉพาะ จะเห็นว่ามีข้าวเหนียวสีดำแล้วก็ข้าวเหนียวสีขาวครับ นำไปใส่ในกระทะแบบนี้ โดยไม่ต้องใช้น้ำมันครับ เพราะมันมีความมันของมะพร้าวอยู่แล้ว ตั้งไฟอ่อนๆแบบนี้ เทคนิคเลยอย่าใช้ไฟแรง ไม่นั้นจะทำให้ข้าวเหนียวไหม้ครับ พ่อค้าแม่ค้าจะขายดีมากๆ จึงทำหลายๆแผ่นครับ พอมันสุกด้านหนึ่งก็มีการสลับด้าน ดูแม่ค้าจะเก่งมากๆเลย ว้าว เสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้สีขาว อันนี้สีสองสีครับ อันนี้สีดำกับสีขาว อุ้ย แผ่นละสามสิบบาทเองครับ แล้วก็มีผู้คนมาซื้อกันเยอะมาก
จริงจัง
แม่ค้าก็ไม่ได้หยุดทำเลยครับ ทำตลอดเลย แม่ค้าสำหรับร้านนี้ชื่อร้านว่าข้าวเหนียวสองดัง เถ้าแก่น้อย ร้านอยู่ติดกับกำแพงเมืองเก่า ถนนศรีธรรมโศก เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสองทุ่ม มีบริการสั่งซื้อผ่านฟู้ดแพนด้า ถ้าใครหิวอย่าลืมสั่งผ่านแอปนะ ตอนนี้พี่ก้าขอสั่งก่อน
เรามาซื้อนะครับสองแผ่นนะครับเป็นสีดำกับสองสีครับ เดี๋ยวเรากลับไปกินที่บ้านครับอู้สีน่ากินมากกลิ่นหอมมาเลยครับ และก็ไม่มีผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วยครับ มาซื้อกันได้นะครับเยอะๆเลยมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามารีวิวการกินกันครับ ขอสีนี้นะ
กรอบนอก นุ่มใน
อร่อย
Wow.
ครับเอาน้องรักน้องรักว่าทำไมเขาจึงเรียกข้าวเหนียวสองดังครับ
สองแรกแล้วมันกรอบทั้งแล้วก็มันมันเคี้ยวแล้วมันดังทั้งสองเขาเลยเรียกว่าสองดัง
เกิบร้านข้าวเหนียวสองดังร้านนี้ถือว่าผ่านนะครับข้าวเหนียวสองดังเป็นขนมพื้นบ้านนะครับ อย่าลืมมาซื้อกันนะครับ ร้านนี้แผ่นละสามสิบบาทเอง และคลิปหน้าอ่ะผมจะพาไปที่ไหนอย่างไร มาติดตามกันด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Family Time by สามต้น อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปต่อไปด้วยนะคะ